ของน้องโมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น episode ต่อกัน จากอันเดิม Elliott Wave นะ แต่เรามาดู เอ่อส่วนอื่นๆมากขึ้นนะครับ น้องโมวันนี้เอาอะไรมาให้นักลงทุนเรียนรู้ครับผม
ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็คือตัว Elliott Wave สัปดาห์นี้เราจะเรียนเพิ่มเติมก็คือเป็น EXTENSION กับ TRUNCATE ค่ะ ก็เดี๋ยวเรายังไง เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน สอง สัปดาห์นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาทวนกันสั้นๆที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วกันค่ะ Elliott Wave เนี่ยจริงๆเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมของราคานะคะ ซ้ำๆเนี่ยเกิดมาเป็น pattern เดิมๆ แล้วก็ดูว่าตัว pattern นี้เนี่ยจะเป็นการทำนายการเคลื่อนไหวของกราฟในอนาคตค่ะ ก็ Elliott Wave เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง wave ด้วยกันนะคะ ก็คือ Motive Wave คลื่น ห้า แล้วก็ตัว Correction Wave คลื่น สาม นั่นเองค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราเรียน Motive Wave ไป สอง คลื่นแล้วนะคะ ก็คือ Impulse Wave นะคะ จะรหัส ห้า สาม ห้า สาม ห้า แล้วก็จะมีเป็น Diagonal Wave นะคะ ตัว Diagonal Wave เนี่ยจะแบ่งออกเป็น Leading Diagonal แล้วก็ Ending Diagonal นะคะ ก็มาดูความต่างกันก่อนค่ะ ตัว Leading Diagonal นะคะเอ่อตัว Diagonal เนี่ยจะมีทั้ง Leading กับ Ending ใช่ไหมคะ ถามว่าต่างกันยังไง Leading เนี่ยจะเกิดที่คลื่น หนึ่ง กับตัวคลื่น A ค่ะ ส่วนเอ่อ Ending เนี่ยจะเกิดที่คลื่น ห้า กับคลื่น C นั่นเอง ก็คือเหมือนเกิดที่จุดเริ่มต้นกับเกิดที่จุดจบ แล้วถ้า ending เนี่ยคลื่นมันจะเป็น สาม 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 ค่ะ ขณะที่ impulse wave นะคะ จะเกิดที่คลื่น หนึ่ง สาม ห้า ค่ะ รหัส ห้า สาม ห้า สาม ห้า นะคะ แล้วก็จุดแตกต่างอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ก็คือตัว diagonal เนี่ย คลื่นสี่เนี่ยสามารถซ้อนทับคลื่นหนึ่งได้ค่ะ ในขณะที่ impulse เนี่ย คลื่นสี่ห้ามซ้อนทับคลื่นหนึ่งเลย คือถ้าซ้อนทับเนี่ยจะไม่ใช่ impulse wave เลยนะคะ จะเป็นรูปแบบอื่นๆไปค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ตัวที่มันด้วยความที่คลื่นสี่ทอนครับซ้อนทับคลื่นหนึ่งเนี่ยมันบ่งบอกถึงความอ่อนแรงนั่นเอง ดังนั้นตัว diagonal เนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นเหมือนตัวรูปลิ่มที่บีบเข้าหากันค่ะ ในขณะที่ตัว impulse เนี่ยจะมีแรงซื้ออย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นแนวตรงแล้วก็มีแรงที่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของตัว extension กันบ้างดีกว่า คืออ่าสมมุติถ้าเราดูเราดูกราฟใช่ไหมคะ มันจะมีเหมือนอย่างเช่นว่า อ่ามันมีส่วนแตกขยายเกิดขึ้นเนี่ย ตัวนี้มันยังใช่ Elliott Wave หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะ ที่อธิบายว่าแม้ว่ามันจะมีกราฟลักษณะแปลกๆเนี่ย แต่มันก็ยังเป็น Elliott Wave อยู่นะคะ เพราะมันเข้ากฎข้อพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกก็จะเป็นส่วนของ extension นะคะ extension เนี่ยก็คือคลื่นที่มันยืดขยายออกไปนั่นเองค่ะ ตัว extension เนี่ยจะเป็นคลื่นที่ยืดขยายยาวกว่าปกติในโครงสร้างของ impulse wave นะคะ ถามว่าเกิดที่คลื่นไหนได้บ้างนะคะ ก็เกิดได้ที่คลื่น หนึ่ง คลื่น สาม คลื่น ห้า ค่ะ แต่หลักๆเนี่ยจะเน้นเกิดที่คลื่น สาม กับคลื่น ห้า เป็นหลักนะคะ ก็จะเห็นตามรูปเลยค่ะ ถ้าจริงๆมันนับได้เก้า เก้าคลื่นเนาะ ก็คือมี ห้า คลื่นในคลื่น หนึ่ง อ่ะรูปแรกนะ รูปข้างบนสุดนะคะ ห้า คลื่นในคลื่น หนึ่ง แล้วก็คลื่น สอง เป็นคลื่น หก คลื่น สาม เป็นคลื่น เจ็ด คลื่น สี่ เป็นคลื่น แปด แล้วคลื่น ห้า เนี่ยเป็นคลื่นเก้า เป็นคลื่นที่ เก้า ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ ก็มีการเกิดขึ้น EXTENSION เกิดขึ้นได้ที่ wave หนึ่ง เกิดขึ้นได้ที่ wave สาม เกิดขึ้นได้ที่ wave ห้า แล้วก็มันมีอันนึงก็คือ not identify ก็คือหาไม่ได้ว่าเกิดขึ้นที่ wave ไหน แต่ว่าถ้ารวมกันเป็น เก้า เนี่ยก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็ถ้าเรามาดูนะคะ จริงๆคลื่น ห้า เนี่ยจะเน้นเกิดขึ้นในพวก เอ่อ ตลาดหุ้นเนาะ ไอ้คลื่น สาม เนี่ยจะเน้นเกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะคะ เป็นคลื่น สาม นะ แล้วก็คลื่น ห้า เนี่ยจะส่วนใหญ่จะเกิดในพวกตลาด commodity ค่ะ ก็ถ้าใครเทรดตลาดไหนเนี่ยก็ลองสังเกตฟังพวกนี้ดูได้ค่ะ
ครับจริงๆคลื่นเหตุผลที่มันไม่ค่อยเกิดคลื่นหนึ่งเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่คลื่นที่หนึ่งอ่ะจะเป็นพวก first mover ก็คือพวก big money พวกปลาวาฬพวกเอ่อกองทุนใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเก็บของก่อน แล้วแล้วคนอื่นๆเนี่ยที่เป็นย่อยเนี่ยมักจะมาเห็นทีหลังมันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ่อเวลาคนจะมาไล่ราคาผันผวนจริงๆมันจะอยู่ในช่วงคลื่นสามคลื่นห้านะครับมันจะไม่ไปชัดเจนในคลื่นหนึ่งเพราะมันจะมีพวกรู้ก่อนนะพวกพวก big money อะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่มาอธิบายเหมือนกันว่าทำไมทฤษฎีถึงมองว่ามันควรจะเอ่อเกิดในคลื่นสามกับคลื่นห้าเป็นหลักผมว่ามันก็ค่อนข้างจะ make sense นะครับ
ค่ะ แล้วก็ถามว่าทำไมเราถึงต้องรู้ว่า EXTENSION เนี่ย เราต้องรู้เกี่ยวกับ EXTENSION นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ย ดูจากรูปตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราไม่สามารถมองกราฟออกเลย ก็คือกราฟอันแรกที่มันเป็น เอ่อ การแบบ incorrect counting เนี่ย จะเห็นว่า เออ นับไปเหมือนจะผิดนะ เป็น ห้า เนี่ยอาจจะผิด แล้วก็รูปที่สองเนี่ยที่นับไปนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยดูเหมือนจะถูกแล้วนะ แต่มันผิดผิดกฎข้อหนึ่งของตัว impulse wave นะคะ ก็คือคลื่น สาม เนี่ยห้ามสั้นที่สุด ดังนั้นในรูปที่สองเนี่ยคลื่น สาม สั้นที่สุดก็คือไม่ใช่ impulse wave ค่ะ ไม่ ไม่ใช่แบบ impulse wave ที่นับแบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้ตัว EXTENSION เนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่ามันมีการยืดขยายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปที่สามเลยค่ะ ก็คือ อ่า คลื่นหนึ่งใหญ่นะคะ ลงมาสองย่อยเนี่ย แล้วก็ไปเป็นคลื่นสามเล็กนั่นเองค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม จริงๆเนี่ยยังไม่จบคลื่นสามเลยนะ เดี๋ยวจะมีลงสี่เล็ก แล้วก็ขึ้นห้าเล็กเป็นจบคลื่นสามใหญ่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เลยถ้าเรารู้ว่ามันมี EXTENSION เนี่ยก็คือมันมีโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ นอกจากคลื่นยืดขยายเนี่ยก็จะมีในส่วนของ TRUNCATION นะคะ ก็คือการหดตัวสั้นผิดปกตินั่นเอง
อืมอันนี้ตรงกันข้ามเลยนะอันนั้นคือ
อ่ะใช่
อ่า EXTENSION คือยืดออกไปนะครับ truncate แปลว่าตัดให้สั้นตัดให้ย่อลงนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการตัดให้สั้นตัดให้ย่อลงเนี่ย มันไปสั้นในจุดไหนนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆเลยค่ะ คลื่นห้าเนี่ยจะสั้นกว่าปกติ หรือคลื่นห้าเนี่ยจะไม่อยู่เหนือคลื่นสามนั่นเองค่ะ ถามว่าสัญญาณเนี่ยเกิดขึ้นจากไหนนะคะ หลักๆเนี่ยเกิดขึ้นกับ เอ่อ หลักๆจะเกิดขึ้นกับตัว impulse wave นะคะ จะเป็น impulse กับ ending diagonal นะคะ แต่ว่านานๆครั้งเนี่ยมีโอกาสเกิดในช่วงของ leading diagonal ค่ะ ดังนั้นถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะสังเกตเลยนะ จะมีช่วงของคลื่นที่ หนึ่ง สาม ห้า ที่เป็น impulse แล้วก็คลื่นห้า หรือว่าคลื่น C ที่เป็น เอ่อ ending diagonal นะคะ จะไม่ค่อยเกิดในคลื่นของ leading diagonal ค่ะ ถ้าเรามาดูเนี่ยว่าตัว truncation เนี่ยโอกาสเกิด truncation เนี่ยรู้ได้ยังไงนะคะ ก็คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ว่าจะมีโอกาสเกิด truncation หรือเปล่าก็คือคลื่นที่สามเนี่ยคลื่นที่สามใหญ่เนี่ยจะยาวผิดปกติหรือว่าจะใหญ่ผิดปกติค่ะ มันเลยก็เลยทำให้คลื่นที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่สามารถขึ้นเหนือคลื่นสามได้ ก็คือถ้าดูจากตัวอย่างในรูปเนี่ยจะเห็นว่า หนึ่ง สองเนี่ยนิดเดียวนะ แต่ว่าไปสามเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าหนึ่งเนี่ยหลายเท่าค่ะ ก็อันนี้ก็อาจทำให้ตัวห้าเนี่ยมันขึ้นไม่ถึงเพราะว่ามันราคาจริงๆมันโอเวอร์ไปเยอะมากแล้วนั่นเองค่ะ แล้วสาเหตุเอ่อพอเกิดตัว truncation ขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เอ่อมันเกิดคำว่า swift and sharp reversal ค่ะ ก็คือก็จะเกิดอาการลงที่ค่อนข้างแรงเลยค่ะ
เพราะว่าตามหลักก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลังจากเอ่อ impulse wave เอ่อมันหมดเนี่ยก็จะเป็น correct correction wave ละ corrective wave นะครับ
อืม
แต่ว่าความยากของ truncate เนี่ยผมว่าไอตัว truncation เนี่ยคือมันมีโอกาสที่เราจะตีความผิดได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่อย่างที่ทริคที่น้องโมบอกเมื่อกี้ว่ามันเริ่มเริ่มออกด้านข้างก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกัน แต่นึกภาพนะครับใน wave ที่สี่เนี่ยเราอาจจะมองว่าไอไอตรงเนี้ยมันคือขาของ wave เป็น sub wave ที่สี่ก็ได้ คือค่อยๆฟอร์มตัวอยู่ แต่ยังไม่ขึ้นไปหา wave ที่ห้า ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือ wave ที่ห้าแล้ว
ค่ะ
เตรียมที่จะกลับตัวเนี่ยผมว่ามันคือเอ่อความยากที่ต้องมองให้ออกนะครับ ใช้ประสบการณ์ที่จะตัดสินให้ได้ว่าเอ่อมันเป็น wave ที่สี่ sub wave ที่สี่ หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็น wave ที่ห้าแล้วนะครับ ก็เอ่อมีมีความยากตรงนี้อยู่เหมือนกัน
จริงๆ อีกหนึ่งจุดที่เราดูได้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ คือถ้า wave ที่สามมันขึ้นเยอะหรือขึ้นแรงมากๆเนี่ย ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันให้เราระวัง truncate ไว้
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เรามาดูความแตกต่างกันดีกว่านะคะ สรุปก็คือ truncate เนี่ยเอ่อ EXTENSION ก่อน EXTENSION เนี่ยคือคลื่นที่ยืดยาวนะคะ มักจะพบในบ่อยๆ ในคลื่นสามกับคลื่นห้า สัญญาณก็คือตัวโมเมนตัมที่ค่อนข้างแรงนั่นเองค่ะ แนวทางการใช้นะคะ ก็อาจจะเทรดตามแนวโน้มได้ค่ะ ส่วนตัว truncate นะคะ ความหมายเนี่ยก็คือคลื่นห้าเนี่ยมันสั้นผิดปกติก็คือมันไม่เหนือคลื่นสามนะคะ จุดพบก็คือคลื่นห้าเลยค่ะ สัญญาณก็คือตลาดเนี่ยอ่อนแรงเนื่องจากแรงซื้ออาจจะเริ่มหมดค่ะพี่ไบรท์ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ แนวทางก็คือถ้าเกิด truncate เนี่ยแน่นอนว่ามันจะเกิดการกลับตัวที่ค่อนข้างแรงนะคะ อาจจะวางแผนเตรียมเอ่อเตรียมแผนสำหรับหุ้นกำลังกลับตัวค่ะ อาจจะเป็นทำ short หรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแผนที่ทำได้ค่ะ